สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จากมื้อนี้ยายน้องพาเพื่อนๆไปหลกกล้าเนาะจ้ะเนาะเพื่อนจ้า พากันไปหลกกล้าเฮาไปหลกกล้าเพื่อดำนาล่ะค่ะดำดำตรงที่นี่ล่ะน้อยๆนี่ล่ะดำนาละล่ะนาล่ะหมู่นี่แหละจ้ะ จ้าก็พอดีก็เพิ่นก็ ก็ได้เพิ่นมาถอนกล้าให้นะคะ ซึ่งเจ้าของก็คือก็บ่ไหวก็บ่ไหวเพราะว่ายายน้องก็ปวดหลังปวดเอวนั่นแหละค่ะ หลกกล้าบ่ไหวก็ต้องให้เพิ่นให้เพิ่นมาหลกให้ ไปลองเบิ่งแล้วค่ะไปบ่ไปบ่รอดหลัง หลังปวดปวดปวดหลังปวดเอวนะคะเพื่อนๆจ้าคือก้มเฮ็ดบ่ได้เลยค่ะไปลองเบิ่งไปลองไปบ่ายเบิ่งกะว่าได้นิดเดียวเนี่ยเฮ็ดบ่ได้ก็แต่ก็ยายน้องก็สิพยายามก็มาซอยเพิ่นอยู่ค่ะก็คือ ก็ไปซอยซอยได้เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆจ้า ไปซอยเพิ่นเพื่อเพราะว่า ก็คือเฮาก็ไปไปนับไปนับเบิ่งเบิ่งกล้าที่เพิ่นเพิ่นหลกเพิ่นหลกเป็นร้อยค่ะ เพิ่นหลกให้เฮาเป็นร้อยหลกให้เฮาเป็นมัดค่ะมัดละห้าบาทค่ะที่จ้างเพิ่น มัดละห้าบาทนะคะ อืม <laughs> ก็ก็เฮาไปจัดต่อให้เพิ่นเพิ่นก็นั่นแหละค่ะการหลกกล้าแล้วก็หลกเพิ่นเอิ้นหลกกล้าค่ะหลกกล้าหลกขึ้นมาเป็นก็สิสงสัยเอ้ยเป็นหยังจังว่ากันเอาว่าตีตีใส่ขาเจ้าของตีใส่เท้าเจ้าของจังซั่นน่ะ <laughs> แล้วก็เนาะเฮาก็ไอ้ ถอนกล้าขึ้นมามันก็มีรากกล้านะคะรากกล้ามันก็มีขี้ดิน มีขี้ดินมีขี้ตมนะคะ มีขี้ตมขี้ดินติดมาติดมานำหากกล้านะคะเพิ่นก็ก็เอาเพิ่นเอิ้นว่ายอกน้ำก็ยอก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 น้ำมาก็ยอก ยอกให้ให้ให้ขี้ดินมันหลุดออกแน่มันหลุดออกบ่ได้เบิดเลยเฮาก็ใส่เท้าเฮาเนี่ยล่ะค่ะเอาฟาดฟาดใส่ฝ่าเท้าเฮาเนี่ยค่ะตีตีที่ฝ่าเท้าเฮานะคะตีใส่ ใส่ขาเฮานี่ล่ะค่ะก็บ่แม่นขากับเท้าคักๆนี่ล่ะ ค่ะเขาเอิ้นว่าเตะกล้าค่ะเพื่อนๆจ๋า ชาวบ้านบ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นว่าการเตะกล้าเนาะค่ะเนาะก็ หลกขึ้นมาหลกขึ้นมาได้แล้วเพิ่นก็ เตะเตะให้ขี้ดินโป่งออกค่ะให้ขี้ดินแล้วก็ยอกน้ำยอกคำว่ายอกก็หมายถึงทั่งไปในน้ำเอาเขย่าเขย่าเขย่านะคะก็ซึ่งยายน้องก็แปลภาษาก็ยากยาก ก็คือคันเว้าเป็นภาษาลาวเฮาน่ะว่าก็คือคือยอกน้ำน้ำน่ะก็เอาไปยอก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 น้ำน้ำเฮาน่ะยอก ยอกให้ให้ให้ขี้ดินมันออกนะคะ ค่ะมันมันก็จะเปื่อยพอมันเปื่อยพอเฮาใส่ เท้าเฮาเฮามาเตะ เตะปั๊บมันก็จะฟงออกนะคะเนี่ยนี่ค่ะเตะจังซี่ล่ะค่ะก็เอิ้นเตะก้าค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยมาเตะเตะเพิ่นก็ฟงออกไปฟงออกไปทางหลังเฮาพุ่นละอ่าซึ่งก็ยายน้องก็ ตะกี้ตะก่อนก็ลกได้คือกันล่ะค่ะแต่ว่าหั้นก็บ่เก่งค่ะลกกล้าบ่เก่งบ่บ่เร็วบ่เร็ว บ่จนจนบ่กล้าไปรับจ้างหลกล่ะค่ะเพราะว่า มันบ่หยังล่ะพ่อแม่เฮา เกิดได้ใหญ่มาเพิ่นก็บ่เคยพาเฮามีไร่มีนาเนาะค่ะเนาะก็เฮาก็เฮ็ดตั้งแต่ไร่ไอ้ไอ้มีมีเคยมีไร่เคยมีไร่ก็ซึ่งพ่อก็เคยพาไปเฮ็ด พู้น ไปเฮ็ดไร่ฝ้ายนะคะอยู่ทางเมืองเลยพู้นล่ะก็บ่มีนาดอกก็แม่ก็เป็นผู้ ไปพ่อกับแม่พ่อนี่เป็นเป็นเป็นผู้ไปหารับจ้างรับจ้างไอ้ ถากไม้ค่ะเพื่อนๆจ้า พ่อพ่อพ่อยายน้องน่ะเพิ่นสิเก่งทาง ทางไม้ คือเอาขวัญน่ะเอาขวัญถากไม้ การจั่งเพิ่นเฮ็ดเสาบ้านเฮ็ดเสาอิหยังถากเสาเพิ่นก็จะใส่ขวัญนะคะถากเอาเพิ่นเอิ้นว่าใส่ขวัญถากมันก็ คือมันก็บ่ทันสมัยคือคือซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะซุมื้อนี้ก็โอ้ยเลื่อยวงเดือนเพิ่นก็จวดเอาคราวเดียว <laughs> ซึ่งพ่อใหญ่ อยู่นี่ล่ะค่ะตาได้แล้วแล้วก็ก็มีก็แล้วก็มีเลื่อยวงเดือนนะคะแล้วก็จี๊ดเอาคราวเดียวโอ้ยสมัยพ่อยายน้อง ค่ะแล้วก็ใส่ขวัญนะคะใส่ขวัญการใส่ขวัญนั่นก็ระแวดระวังกันนะคะระแวดระวังในการถากไม้ถากเสาระวังหยังระวังมันสิเพิ่นมาใส่ตีนนั่นแหละล่ะ พลาดแต่เทียละเทียนี่ให้ว่าเส้นเอ็นขาดหมดเลยบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะขวัญน่ะ ขวัญนี่มันมันมันจะหนักหนักแล้วมันก็ มันก็จะแววมันจะแววมันคมพร้อมคม เขาคำว่าแววนี่บ่บ่บ่แม่นมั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 นวาวมันแววเลยค่ะคำว่าแววนี่หมายถึง หมายถึงมันจั่งใดล่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ภาษาเฮา มันแวว มันแววบ่แม่นบ่แม่นแวววาว มัน มันแววแบบแบบว่ามันอิหยังล่ะเหรอ มัน เอ้ว่าหันคิดออกอยู่ ว่าหันคิดออกนี่คือเป็นหลงๆว่า มันมันเปรียวนะคะมันเปรียวมันเปรียวมันเปรียวแบบว่ามัน มันมันแวบเดียวล่ะค่ะมันแวบเดียวเพิ่นเอิ้นมันแววนะคะมันแวบเดียวแต่ถ้าเฮาพลาดนะก็คือพลาดถือ เท้าเจ้าของถือตีนเจ้าของนี่เส้นเลือดเส้นเลือดเลยล่ะค่ะนั่นล่ะเพิ่นก็ต้องระวังระวังตรงนั้นค่ะซึ่งพ่อยายน้องก็ เราก็ถากไม้เพิ่นเอิ้นว่าถากไม้ถากขวัญแล้วค่ะเนาะแล้วก็หากินตามนั่นนะคะค่ะแม่ก็เป็นผู้ไปหารับจ้างรับใบนะคะรับจ้างรับใบ ไปดำไร่ดำนาเพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะค่ะแต่ว่ายายน้องเฮ็ดบ่เป็นก็บ่เคยเฮ็ดมาแต่น้อย เพราะว่าเฮาบ่มีไร่มีนาอีหลีค่ะเฮาบ่เคยมีค่ะก็มีแต่แม่ก็สิไปรับจ้างเพิ่น ก็พอโรงเรียนเลิกจั่งซี้ล่ะยายน้องก็ต้องออกไปรับเอาน้อง ออกไปรับเอาน้อง น้องแม่เอาไปนำเพราะว่าน้องบ่ทันได้เข้าโรงเรียนน่ะน้องบ่ทันได้เข้าโรงเรียนยายน้องเฮาเฮาเข้าโรงเรียนแม่นบ่เฮาก็โรงเรียนเลิกแล้วเฮาก็ไปไปลัดเอาไปลัดเอาน้องเอาน้องให้ให้แม่ค่ะซึ่งพ่อก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้อยู่บ้านนำดอกค่ะพ่อพ่อนี่สิไปรับจ้างสมัยนั้น สมัยนั้นนะคะพ่อยายน้องเนี่ยเลาเลารับจ้างมาถากไอ้ถากหมอนรถไฟนะคะเพื่อนๆจ๋าเคยเคยเห็นบ่หมอนรถไฟเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นหมอนรถไฟนะคะซึ่งพ่อยายน้องเนี่ยค่ะเป็นคนผู้หนึ่งที่มาถากหมอนรถไฟถากหมอนรถไฟตั้งแต่ไอ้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 เมืองอันโคราชถากเข้าไปจนว่าพู้นล่ะปูปูเข้าไปฮอดในเมืองบางกอกเฮาพู้นล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นไปถากหมอนรถไฟนะคะนั่นล่ะคนสมัยตะกี้ค่ะพ่อพ่อพ่อก็เป็นคนเป็นคนเฮ็ดเป็นคนไปถากไปกับหมู่กับพวกเพิ่นนะคะไปถากถากเพิ่นเอิ้นว่าถากถากหมอนถากหมอนไม้หมอนไม้หมอนรถไฟนะคะเพื่อนจ้าลำบากก็ลำบากลำบากลำบนซึ่งยายน้องเป็นเด็กน้อยค่ะให้ว่าลำบากอีหลีล่ะค่ะก็เลยเฮ็ดนาบ่เป็นนำเพิ่นเฮ็ดนาบ่เป็นนำเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเป็นเด็กน้อยก็มีตั้งแต่ไปเล่นล่ะค่ะจั่งซั้นอันไปเล่นไปเล่นน้ำเล่นหยังนำนา นำหยังก็จนแม่ได้ตีเอาพู้นแหล้ว <laughs> ปลิงกัด สมัยตะกี้มันมีปลิงแล้วก็เนาะพ่อพ่อกับแม่แม่นี่แม่ไปหลกกล้านำกันกับหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะบัดนี้ยายน้องออกไปไปเอาน้องสิอันก็ซั่วสิได้เข้าบ้านเพิ่นเพิ่นบ่ให้ปล่อยให้เข้ามาเด้เพิ่นย้านเฮาไปพาน้องไปเล่นน้ำตายน้ำกลางท่อกลางด่างนะแต่เพิ่นเพิ่นสิบ่ให้กลับบ้านเพิ่นสิให้เล่นอยู่หั่นจนกว่าเพิ่นสิเลิกงานแม่น่ะก็เล่นอยู่ไสบ่ล่ะก็คือเบิ่งเบิ่งตากล้าดูค่ะเพื่อนๆจ๋ามันก็จะมีน้ำจังซี่ล่ะตากล้าคันบ่มีน้ำมันหลกยากนะคะมันหลกยากการหลกน้ำมันหลกหลกกล้าได้เพิ่นก็ยอกน้ำยอกดินยอกหยังออกออกแล้วมันก็เตะนั่นล่ะค่ะนั่นล่ะน้ำตรงนั้นล่ะค่ะหม้องใดมันมีน้ำยายน้องก็พาน้องไปเล่นนั่นแหละลอยเล่น <laughs> คานเล่นคานเล่นนำน้ำนั่นล่ะค่ะคานเล่นเล่นอยู่ซั่นนั่นล่ะเล่นเป่าน้ำเบาะๆแบะๆไปเล่นเล่นกับน้องแล้วก็โอ้ยจนว่าได้เรื่องได้เรื่องปลิงกัด ปลิงกัดปากปลิงกัดปากจ้องจากทั้งใต้ใส่ทั้งเทิงพ่อแม่ข่อยเอ้ยไห้ก็บ่ออกมันมันมันจองไว้เลยเนี่ยไอ้ไอ้มันปากใต้ปากเทิงสิศพใต้สิศพเทิงเฮาเนี่ยก็มันจองไว้ไอ้แม่ได้ยินเสียงไห้แม่แล่นมามาฝ่ามือฟาดหลังบั่มนะ แม่ตีดีดีก็สิได้ว่าแม่แม่ยายน้องตีตีลูกหรือตีตีไว้แต่พ่อยายน้องบ่ตีบ่ตีจักเทื่อค่ะอะไรแม่ก็ฝ่ามือฟาดใส่หลังเปี้ยจันตัวดึงดึงเงินบักไอ้ไอ้ปิงออกได้แล้วนะ ดึงปีกออกได้แล้วก็ฝ่ามือฟาดใส่หลังไล่ขึ้นน้ำไปขึ้นจากน้ำพาน้องมาเล่นน้ำว่าซั่นว่า ระวังเด้อมื้อแนวซั่น ค่ะ ยายน้องก็ จะค่อยพาน้องขึ้นมาเล่นเทิงโคกไปเนี่ยขึ้นมาเล่นเทิงโคก เล่นเทิงโคกกัน จกขี้ดินขี้ดอนอยู่นำเหมือนเลาะฟังแล้วละจกเล่นเล่น <laughs> จกจกเอาขี้ตมเอาน้ำเอาน้ำวิทย์ได้มันเป็นขี้ตมนะเล่น เล่นขี้ตมมาได้เอาท่ามาได้ท่าเจ้าของ <laughs> ดื้อค่ะดื้อดื้อยายน้องตาหน่อยเนี่ยดื้อเอาขี้ตมท่าน้ำแข็งน้ำขาท่าน้ำแขนท่าน้ำหนา <laughs> ท่าเห็นหยังมาติค่ะท่าเห็นหยังไปหยังจังท่าอยากเล่นน้ำ <laughs> เพื่อนๆเคยเห็นบ่เคยพ้อบ่เคยเล่นบ่แบบเนี้ยเพื่อนจ้า อยากเล่นน้ำเอาขี้ตม เอาขี้ตมมาทา ทาทาน้ำแข็งน้ำขาทาแล้วบ่แล้วทาน้ำหนาน้ำตาทาไปเบิด ทาย้อนอยากเล่นน้ำหลาย เอาไปเอามากะ ไอ้น้องก็น้องก็เอิ้นไปซ้อแม่ได้บ่เนี่ยน้องก็เอิ้นไปซ้อแม่แม่ไอ้ เรื่องเราเอาขี้ต้มทาเจ้าของมาทาหนูนำ มาทาหนูนำแม่ซั่นว่าเอิ้นมาทาข่อยนำมาซั่นพี่เอาซั่นปะธรรมชาติก็เล่นนำกันทั้งสองล่ะพี่กับน้องทากันไปทากันมา แม่ก็บอกไปล้างไปล้างเดี๋ยวนี้ ไปพาน้องไปล้างวะ แม่ด่า โอ้ยได้เล่นน้ำเพื่อนๆจ้า ได้เล่นน้ำก็ยังว่าโอ้ยอ่อนซ้อนหลายอ่ะ วิธีวิธีอยากเล่นน้ำนะคะวิธีอยากเล่นน้ำยายน้องนี่เป็นจังซั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ้าอืม นั่นแหละค่ะแต่การลกอันเพิ่นก็อยากไปลองลกนำเพิ่นสิลกสิมุนเอเล่แล้วน่ะเฮ็ดกาเพิ่นหักเฮ็ดกาเพิ่นหักเพิ่นเพิ่นก็ไล่หนีเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ไล่เฮาหนีกันก็ ลงมานับนับมัดกายเพิ่นก็นับมัดกา การนับมัดกาก็ยายน้องก็จะเอาซุ้มใส่กันไปจังซี่ล่ะเอาซุ้มเอาตุ่มใส่กันนะคะค่ะเพิ่นเพิ่นจ๋ากันเว้าเรื่องตั้งแต่วัยเด็กเล็กเด็กน้อยมาคือสิบ่มีผู้ใดเล่นคักคือยายน้องดอก เล่นหัวหลักหัวแหลมเล่นหัวหลิกหัวแหลมเล่นคือเด็กน้อยผู้ชายเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้าคืออย่าว่ายายน้องนั่นให้ว่าคันแม่นคนสมัยซุมื้อนี่ก็คือว่าก็สามารถเป็นผู้ชายได้ล่ะว่าดอกค่ะ สามารถเป็นผู้ชายได้ล่ะค่ะปกป้องน้องได้ปกป้องอ้ายได้พร้อมบ่ได้เลยบ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะอ้ายยายน้องนี่ค่ะเลาเลาก็บ่ได้นุ่มนิ่มแล้วก็บ่ได้แต๋วได้หยังดอกค่ะแต่ว่าเลาน่ะเลาน่ะเป็นคนย้านพี่ชายยายน้องนะคะเลาเป็นคนขี้ย้านเลาย้านเป็น เลาเห็นจังซี่เลาก็ย้านย้านแมงบงแล้วก็ย้านย้าน <laughs> เห็นแมงบงสิแล้วย้านค่ะแล้วก็ย้านผีหลอกผีนายจังซี่อันค่ำมาแลงมาเฮาว่าให้ลงไปเฮียนผู้นั้นไปเฮียนผู้นี้ไปนี่เราบ่ไปเด้อค่ะอ้ายยายน้องน่ะเราบ่ไปมีแต่ยายน้องเนี่ยไปอ่าเวลาค่ำมาแลงมาจังซี่แม่เพิ่นสิใช้เพิ่นสิใช้ไปเฮ็ดหยังสิเพิ่นก็สิใช้แต่ยายน้องเพราะว่ายายน้องกล้ากล้าลงบ้านกล้าลงเฮียน ลงเฮียนยามมื้อแลงยามค่ำค่ะยายน้องสิเป็นคนกล้าไปก็สิใช้แต่ยายน้องนี่ล่ะค่ะเพราะว่ากล้าเออ <laughs> ก็จักมันเป็นจังไดก็บ่ฮู้จักย้านอีหลีย้านบ่เป็นเพิ่นว่าบ่เคยถูกติถูกอยู่ค่ะถูกอยู่บ่แม่นบ่ถูกถูกผีหลอกหลอกนี่ถูกค่ะถูกเคยอยู่แต่ว่ายายน้องบ่คิดว่าเป็นผีบ่คิดว่าเป็นผีหลอกก็สาเหตุที่มันเฮ็ดให้เฮาบ่ย้านน่ะนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ้าโอ้ยชีวิตยายน้องเนาะตาน้อยมันบ่แม่นธรรมดาเนาะเล่นหัวหลีหัวแหลมเป็นเด็กน้อยผู้ชาย <laughs> กลับมาแลงมาก็ออกไปลัดเอาน้องค่ะจังซี่ล่ะพ่อกับแม่แม่พ่อนี่ไปพ่อบ่ค่อยอยู่ดอกค่ะพ่อบ่ค่อยอยู่คือพ่อก็ไปรับจ้างไปเฮ็ดงานใหม่งานหยังนะคะไปเฮ็ดงานใหม่แล้วก็สิไปถากถากไม้หมอนหมอนรถไฟนะคะไม้หมอนรถไฟแล้วก็ถากไปหารับจ้างถากเสาบ้านเสาเรือนเพิ่นจังซี่ล่ะค่ะก็คิดเบิ่งว่าซุมื้อนี้ไปเห็นก็ยังก็ยัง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 คือเก่าอยู่ค่ะฝีมือของพ่อฝีมือของพ่ออยู่ไอ้อำเภออยู่อำเภอเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะเป็นเป็นเป็นฝีมือของพ่อตั้งแต่สมัยยายน้องอยู่อยู่ทางเมืองเลยเพิ่นเพิ่นมาทำงานอยู่พี่เพิ่นมาทำงานอยู่ทางอำเภอเกษตรพอพอมาอำเภอเกษตรจังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรอำเภอหนองบัวแดงนะคะเพิ่นมาเฮ็ดหยังบ่ติค่ะเพิ่นมาเฮ็ดไอ้เฮ็ดโรงพักเฮ็ดโรงพักตำรวจค่ะโรงพักตำรวจอยู่ไอ้อยู่อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์แต่บ่แม่นอยู่ในตัวอำเภอเด้ค่ะอยู่ในตำบลตำอยู่ตำบลไอ้บ้านเดือค่ะตำบลบ้านเดือตำบลบ้านเดือบ้านเดือเพิ่นก็มีบ้านเดือเนี่ยเพิ่นสิมีสองบ้านนะคะเพิ่นก็เลยเอิ้นรวบกันว่าตำบลบ้านเดือดอนกลางจังซี่นะคะนั่นล่ะเป็นฝีมือพ่อเด้อค่ะพ่อพ่อไอ้ไอ้ไอ้ บ้าน บ้านพักตำรวจนะคะบ้านพักตำรวจหรือสถานีตำรวจที่เพิ่นเอิ้นนะคะเป็นฝีมือพ่อซึ่งยายน้องใหญ่แล้วไปเข้าโรงเรียนไปเข้าโรงเรียนปห้าปหกพ่อพ่อเพิ่นก็พาไปเบิ่งเพิ่นก็ไปแนะนำจากเพิ่นพาไปเบิ่งนี่ล่ะพ่อมาทำงานสมัยตะกี้ที่เพิ่นเว้าน่ะก็คือตั้งแต่ยายน้องอยู่ปสองปสามพุ่นเด้นะคะ ซึ่งพอยายน้องมาเรียนปหกปเจ็ดอยู่พี่ พ่อเลยพาไปเบิ่งพ่อพาพ่อพาไปเบิ่งฝีมือเพิ่นค่ะเพิ่นกบกบไสไม้นะคะเพิ่นสิใส่กบมือนะคะบ่แม่นบ่แม่นกบแบบแบบกบไฟฟ้าเด้อค่ะคนสมัยตะกี้ค่ะเพิ่นใส่เพิ่นใส่กบมือนะคะกบมือแบบว่าใส่มันจะมีไม้ไม้จับจับคือหู หูไม้นะคะสองข้างแล้วจับสองมือเพิ่นจะใส่ไม้ จะใส่ ใส่ใส่ไม้ให้ให้มันเกลี้ยงนะคะขี้กบก็จะจะกระเด็นขึ้นมานะคะเพื่อนๆถ้า ผู้ผู้ที่เพิ่น เกิดได้ใหญ่ทันเพิ่นก็จะรู้นะคะว่าการการใส่กบเป็นจังใด ดู ยายน้องว่าสิลองหลกเบิ่งจักหน่อย จะเบิ่ง มันมันสู้บ่ไหวอีหลีค่ะมันสู้ไอ้ไอ้ เอวเอวเฮาน่ะมันสู้บ่ไหวนะนี่ค่ะนี่ค่ะยายน้องก็ลองลองทดสอบบ่บ่กล้าเฮ็ดค่ะบ่กล้าเฮ็ดเพราะว่าย้านเอวเจ้าของ ค่ะยายน้องลองทดสอบเบิ่งซื่อๆค่ะทดสอบเบิ่งเบิ่งดูว่ายายน้องสิเฮ็ดได้บ่ ค่ะหลกกล้าซึ่งก็หลกหลกได้อยู่ค่ะหลกได้อยู่แต่เพียงแต่มัน มันเฮามีปัญหามันมีปัญหาทางเอวเฮาแหละค่ะจ้า แม้กระทั่งสิเตะกาก็ยังยกขาก็บ่ขึ้นค่ะยกขาก็สิบ่ขึ้น บ่ไหวค่ะบ่ไหว ปวดหลังแต่ยายน้องค่ะเป็นคนหลกอยู่นะ มามาทดสอบมาทดลองค่ะมาทดลอง ค่ะเฮ็ดยากค่ะเฮ็ดยากลำบากลำบากอีหลีค่ะนั่นล่ะค่ะซึ่งยายน้องก็เว้าเรื่องการที่พ่อยายน้องไป เฮ็ดไอ้โรงพักนะคะเฮ็ด นั่นล่ะซึ่งยายน้องก็ไปเห็นนะไปเห็นฝีมือเพิ่นเฮ็ดเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นใช้ฝีมือของ ไอ้โบราณเฮาอีหลีค่ะ คือเบิ่งว่าตั้งแต่กบใส่ไม้เพิ่นก็ใส่เอาเอากบมือแล้วค่ะแล้วพอแล้วว่าใส่ไม้จังซี่จนว่ามือแตกมือแตนลูกเอ้ยซั่นเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะพอไปได้ยินเพิ่นเว้าจั่งซั้นก็โอ้ก็คือคิดนำพ่อมันก็คือสงสารเพิ่นป๊าดเพิ่นก็ลำบากลำบนปานนี้บ่ก็คิดว่าอยู่เนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ก็ธรรมดาเนาะเพิ่นก็พอเฮาได้ยินจั่งซั้นก็อดรู้ตนพ่อเฮาบ่ได้ค่ะ โอ้ยเนาะบ่นึกมาไอ้ไอ้โลกาปวดเอว เอวก็แฮงพอเอวค่ะ เอวยายน้องมันสู้บ่ไหว ผู้เพิ่นมาหลกให้ก็คนทางพุ่นล่ะค่ะคนทางบ้าน ทางบ้านน้องสังค่ะบ้านน้องสังบ้านปราสาทค่ะบ้านปราสาทบ้านเดียวกันค่ะบ้านเดียวกันกับไอ้บ้านขอโทษนะคะที่จะเอ่ยชื่อกับบ้านน้องนินเนาะนะบ้านน้องนินดงต้องฟาร์มมันนะคะค่ะเพิ่นเนี่ยค่ะผัวกับเมียเพิ่นค่ะเพิ่นก็อยู่บ้านนั่นล่ะค่ะค่ะมาหลกให้ ก็ซึ่งตะกี้ตะเก่าก็เคยอยู่นำกันเพิ่นน่ะแบบว่าเพิ่นก็เคยมาเฮ็ดงานเฮ็ดการนำพ่อใหญ่อยู่ตลอดค่ะ เพิ่นกัน พ่อใหญ่สิเอิ้นเอิ้นเอิ้นเราไปทำการทำงานนำสิไปตัดไม้ยูคาไปตัดหยังสิเราเราจะคล่องค่ะเราจะคล่องพอต้นไม้ล้มลงปั๊บเนี่ยเราจะลิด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 งางาไม้ยูคาน่ะค่ะเนี่ยอันสำหรับน้าจ้อยน้าจ้อยผู้นี้นะคะเพิ่นก็ซื้อจ้อยคือว่าล่ะ <laughs> ยายนี่เราเห็นว้ายพ่อใหญ่จ้อยใหญ่ยุ่น <laughs> ละตวง ค่ะซึ่งยายน้องก็เลยมาแล้วพาพาเพื่อนๆว่าไลฟ์สดเลยแต่ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ไอ้คลิปนั่นก็บ่เหลือไว้ให้เห็นแล้วล่ะค่ะ <laughs> ก็มีเหตุจำเป็นก็มีเหตุจำเป็นค่ะมันก็บ่ได้ติดเหลืองบ่ได้ติดแดงดอกค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่มันก็มีเหตุจำเป็นค่ะถึงยายน้องก็ ก็เลยจะต้อง เอาออกนะคะเอาออกนั่นแหละค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ ค่ะเสียดายอยู่ค่ะเสียดายแต่ว่าก็ก็ก็เฮาก็ต้องรักษาค่ะรักษาบ้านรักษาช่องเฮาเนาะค่ะเนาะก็สิ่งที่มันบ่ดับบ่ดีเฮาก็ปล่อยมันไปค่ะสร้างหัวมันเถาะบ่ต้องเว้าฮอดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋านี่ล่ะยายน้องก็ได้มาเว้าให้เพื่อนๆเฮาฟังนะคะค่ะมันก็เป็นจังซี่ล่ะการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนะคะเพื่อนๆจ๋ามันล้ามันเมื่อยเนี่ยค่ะที่เพิ่นว่าหลังสู่ฟ้าเป็นจังได๋จังค่อยว่าหลังสู่ฟ้าน่ะก้มลงไปหลังก็สู้กันกับแดดแดดแดดก็อยู่เทิงฟ้าค่ะ แดดอยู่เทิงเทิงฟ้าตะเวนมันก็อยู่เทิงฟ้านะคะมันก็ส่องลงมาเออมาฮ้อนแดดมันต้องฮ้อนหน้าสู่ดินก็ก้มจังซี่ล่ะค่ะก้มก้มเฮ็ดการเฮ็ดงานก้ม หน้ามองดินมองดินสู่ดินไปจังซั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะนี่ล่ะคือชีวิตของชาวนาอีหลีนะคะ เฮ็ดไว้ก็บ่แม่นอันอันอันเสี่ยงธรรมดาเด้เนาะก็เนาะหว่านข้าวลงลงนาลงหยังสิกับนกหนูปูปีจังซี่ค่ะมันก็มาโคนมาลอยเอาขนของเฮาไปอยู่ไปกิน บัดซึ่งปีนี้ข้าวยายน้องก็เป็นกะลุงกะเลียงจังได๋บ่ค่ะเกิดบ่ค่อยนั่น เกิดบ่ค่อยดีปานใดค่ะข้าวที่หว่านไว้นะคะนี่ก็ ก็สิมาเบิ่งว่าตรงข้าวดำเฮานี่มันสิเป็นจังไดค่ะแต่ว่าข้าวดำเนี่ยก็คือยายน้องดำข้าวเจ้านั่นล่ะค่ะดำข้าวเจ้า พันธุ์ข้าวที่เคยเอาให้เพื่อนๆเฮาเห็นนะคะ มันเป็น ข้าวที่หอม เป็นข้าวข้าวมะลิค่ะข้าวมะลิหอมนะคะมันเอิ้น หอมอีหลีค่ะหอมเพราะว่ายายน้องเนี่ยมาทดสอบเอามาหุงเบิ่งแล้วหุงเบิ่งมาหุงเบิ่งหอมจนว่าเอ๊ะนะซึ่งยายน้องก็เคยติดตามพันธุ์ข้าวหอมหมู่นี้มา มาหลายปีแล้วค่ะแต่ว่ายายน้องก็บ่ได้บ่ได้ ก็ตั้งใจว่าของผู้นี้ล่ะจะไปหาเอานำเพิ่น อ่า คันเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวมาข้าวเจ้านี่เพิ่นสิบ่ค่อยเก็บไว้เนาะค่ะเพิ่นชาวบ้านไอ้ไอ้ทางเขตอีสานเนาะเพิ่นสิเพิ่นสิเก็บไว้แต่พอได้กิน ค่ะเพิ่นสิบ่เอาไว้หลายเอาแต่พอได้กินกินนิดๆน้อยๆบ่แม่นกินเยอะนะคะ เพราะว่าไอ้กินไอ้ ทางอีสานเฮานี่เพิ่นจะกินกินข้าวเหนียวค่ะกินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักค่ะ จะกินไอ้ข้าวเหนียวเป็นเป็นข้าวหลัก ข้าวเจ้านี่ก็จะเป็นข้าวรองนะคะรองคันรองหมายถึงมื้อใดบ่ได้มาข้าวแต่มื้อใดลืมนะ <laughs> ก็เอาข้าวเจ้ามาหุง นั่นแหละค่ะมันก็เลยก็เลยไปพ้อไปพ้อข้าวหอมหอมเหมือนกันเพราะว่าไอ้ ก็ เพื่อนเพื่อนหรือเกอเกอพ่อใหญ่นี่แหละค่ะแล้วแล้วมาให้หุงเพิ่นว่า ลองเบิ่งข้าวมื้อนี้ดูว่าซั่นยายน้องก็เลยเรามาหุงเบิ่ง เม็ดก็งามงามบัดพอข้าวสิสุกน่ะ ข้าวแล้วสิสุกน่ะหอมหลายข้าวหอมจนว่าว่าโอ้ยเจ้าพันธุ์ข้าวเจ้าย่างบ่ให้ข่อยนำแหน่เปียงอัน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 พ่อครูซั่นนะเพิ่นอดีตเพิ่นก็เป็นคุณครูเนาะค่ะเพิ่นก็เกษียณมาแล้วล่ะค่ะก็เลยว่าเจ้ามีบ่พ่อครูก็มีกับเปียงกับปันแหน่ อะไรยายน้องไปหาเก็บยอดผักบุ้งค่ะผักบุ้งผักบุ้งยอดงามงามเลยค่ะค่ะซึ่งยายน้องไปเก็บผักบุ้งจะข้าวก่อนไปถ้าไปกินกับตำบักหุ่ง ค่ะแล้วพอได้ พาเพิ่นกินพาเพิ่นกินข้าวกับตำบักหุ่งกับผัดผักบุ้งก็เอาผักบุ้งเฮานี่แหละค่ะไปไปสู่เพิ่นกินเป็นผักเป็นมีนะคะก็มีพวกไอ้อาหารแห้งค่ะอาหารแห้งก็มีแล้วก็มีอยู่ในตู้ ค่ะ เฮาก็กินอาหารแห้งไปแน่เนาะค่ะเนาะเพราะเพิ่นก็มาซอยโลกาเพิ่นเพิ่นโลกาเก่งๆเลยค่ะน่ะ ซึ่งยายน้องยอมยอมยอมอีหลียอมในการโลกการถอนนะคะมัน มันเมื่อยมันเมื่อยมันล้าแล้วมันก็ปวดหลังซะแล้วแฮงเจ้าของมาปวดหลังบัดบัดสิไปดำนานี่ยายน้องก็ยังคิดยากอยู่เฮ็ดจั่งใดน้อคันสองผัวเมียนี่เพิ่นบ่มาตายตายซั่นดอกมันก็บ่งานใหญ่มันก็บ่ใหญ่ปานใด เว้าเรื่องอะตรงนี้ก็ได้แต่ว่ามันน่ะคิดยากก็คิดยากในการดำเพราะว่ายายน้องบ่เคยเฮ็ดค่ะ แต่ก็โทรขึ้นไปไปสร้างลูกไว้แล้วค่ะบอกว่า พาคนมาหลกกล้า พาคนมาดำนาให้แม่แหน่เด้อซั่นดอกเพราะว่ากล้าน่ะก็ ไอ้น้าจ้อยน้า น้า ยุ่นค่ะน้ายุ่นน้าจุนน้าจ้อยเพิ่นก็มาหลกให้เฮาก็จักเพิ่นสิหล้าสิเมียจั่งใดนะลูกจักเพิ่นสิได้อยู่ให้เฮาตลอดหรือบ่ค่ะทางก็บอกลูกนะคะว่าบัดนั้นเฮาจั่งค่อยเอาไป เอาข้าวเฮาเนี่ยไปเสียบไว้ไปเสียบไว้หุงไว้ค่ะเพราะว่าถ้าเสียบหม้อข้าวนี่ยายน้องก็สิใช้ไฟฟ้าอยู่ค่ะมาอยู่เนี่ยก็จะใช้ไฟฟ้าเอาเพราะว่าก็โชคดีว่าไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ผัด ผัดลูกไปก็เฮ็ดโครงการ อีหยังล่ะเพิ่นเอิ้นนะฮะโครงการหยังของไฟฟ้านี่แหละค่ะของไอ้นายกเพิ่นนะคะค่ะ แต่ก็เป็นเป็นนายกผู้เก่านะคะบ่บ่แม่นบ่แม่นผู้ใหม่เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดปีนั้นเฮ็ดไอ้แบบว่าถ่ายไอ้ เฮาถ่ายรูปเสาไฟฟ้าเฮาเฮ็ดรูปไฟฟ้าเฮ็ดหยังนี่ค่ะเฮาเฮ็ดประเมินเข้าไปเพิ่นก็เลยผ่านนะคะผ่านผ่านค่ะเพิ่นก็ให้ ก็ก็คือยายน้องสิบ่ได้จ่ายค่าไฟหลายค่ะถ้าถ้าค่าไฟบ่ถึง ไอ้ บ่บ่บ่ถึงสองร้อยนี่ยายน้องจะบ่ได้เสียนะคะ จะบ่ได้เสียจะได้ใช้ใช้เป็นใช้ไฟฟรีกับกะ กับเพิ่นเป็นโครงการโครงการ อีหยังเพิ่นตอนนั้นกับลูกลูกสาวเพิ่นประเทศให้เฮ็ดให้พ่อเพิ่นเฮ็ดได้ทันค่ะก็เลยได้ก็เลยได้ใช้ ไอ้ ไฟฟ้า ถูกค่ะนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋านี่มันก็เป็นบุญเป็นบุญ กุศลอีกชนิดนึงนะคะใช้ไฟฟ้าเฮาก็บ่ได้เสียเงินบ่บ่ค่อยได้เสียเงินเสียอยู่ค่ะเดือนนึงมันมันสิบ่แพงนะเดือนนึงบ่แพงเด้อค่ะเดือนละร้อย สองร้อยนี่ถือว่าบ่แพงเลยค่ะใช้ไฟฟ้าซึ่งยายน้องใช้อยู่นี่ก็เพราะว่ามันใช้หลายอย่างก็เทิงกบเทิงเลื่อยเนาะค่ะเนาะใช้ น้อยนึงพอใหญ่แล้วก็เอาไปเลื่อยไม้ค่ะน้อยนึงแล้วก็เอามาใส่กบค่ะแล้วก็เฮ็ดน้อยนึงก็ เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วก็เฮ็ดของเราอยู่ซั่นนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่าของสำหรับตานะคะแล้วก็ใส่ฟืนใส่ไฟ เฮ็ดตัดไม้ตัดเหล็กตัดไหลไม้ตัดไหลเขาเราก็หล่อแกแลแล้วเด้อค่ะอัน ก็ซึ่งแล้วก็ไปไปขอ อนุญาตขออนุญาตจากทางการเพิ่นนั่นล่ะค่ะอันบ่แม่นว่าเฮามีครอบครองแล้วเฮาจะเฮ็ดเลยนะคะก็ซึ่งยายน้องก็ไปขออนุญาตแล้วก็เสียภาษีให้แก่ ชาวบ้าน ไอ้ให้แก่ไอ้ไอ้ไอ้ทางรัฐเพิ่นนะคะให้แก่ทางรัฐเพิ่นอยู่ค่ะนั่นล่ะค่ะก็พอได้ ก็พอได้ใช้ได้สอยพอได้ ไอ้นี่นำไปจังซี่ล่ะค่ะ